มันเป็นแบบน้องป่าแบบ
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะวันนี้ลาอีโคกหนองนากับอีพอและกับอีแม่นะคะวันนี้อีลานี่พาทุกคนมาเบิ่งสระอีโคกนาอีลาเบิ่งดูน้ำต่างกันบ่กับสมัยที่อีลามาถ่ายตอนนั้นที่มันแห้งแล้งมื้อนี้อีลาสิมายุกสะดุ้งคือเก่าแต่ว่ามาเบิ่งกับเบิ่งน้ำที่ซ้ำอันนี้แหละทุกคนมันขึ้นมาฮอดพี่ละค่ะ
อืม
นี่เฮาว่านหัวอาหารไป เพื่อที่ว่าจะให้แบบน้องป่ามาจะได้ยกสู่ เอฟ ซี ว่าเอ้ยมารอบนี้น้ำหลายขนาดนี้เขาจะได้ตัวใหญ่คือตอนนั้นบ่ เอฟ ซี ว่าป่าตาบอดนะคะตอนนั้น
ยกมันนะลูก
เดี๋ยวอีลาสิยกอะไรให้อีพอแล้วก็ให้อีแม่ คือบอนะคะเบิ้งเกิบอีลาอีลาคือเซ
อืมลองมองดูลองมองดูระวังเด้ ระวังลื่น
สวยลื่นนะคะมา
อืม
ทุกคน
ไปแต่โดนแล้ว
เร็ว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 เอาไปเมื่อไหร่ ถอดเสื้อเกือบแล้ว
โอ้ยมันจะตรง
คุณทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ไปแล้ว
อายกยก
ยังอยู่บ่
โอ้ย
เออ
ยังอยู่นั่นเนี่ย
เอ้า
อายกขึ้นดี
อุ้ยลืมเอาขาว
โอ้ยถอดเกิบถอดเกิบโอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ
ทุกคน
ไม่ได้
ๆตัดเอาเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดเกิบอย่างไรสิ
ทุกคนเมืองนางแป๊บเดียวยุ่งกับกัดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้อีแม่ยกก่อนละกันค่ะอีลาเกิดเอ็กซิเดนต์นิดหน่อยเมื่อกี้ เอฟ ซี ก็เลยสิเอาบาปอีลาซะนะคะเดี๋ยวเราเบิ่งมาแล้วกำลังมาฝนก็ตกได้เดี๋ยวนี้ หนึ่งสอง
โอ้โห บ่ได้ดอกมึงนี่เราต้องรอให้มันนั้นก่อนไหมเพราะว่ามันแบบ
ลูกปลาหลายเนาะ ฮะมาเด้อพี่น้องมาดิเอาได้ป่ะนี่ ตึกสะดุ้งเด้ตึกสะ โอ้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ พออัน พอบ่ได้อัน ภายหน้าปานใดเอามันคือติดเหรอ ขาดมือนี่ โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ ได้แล้ว เอาแฮกนี่
ทุกคนมาอีลาสิมาตึกสะดุ้งอีโคกหนองนาในบรรยากาศที่น้ำไหลละมันเตรียมพร้อมกัน คือเวลา เอฟ ซี เหรอ โอ้ย
แหงเร็ว เร็วเร็ว โอ
โอ้
้
ย
ตั้งตั้งลงดินมัน จับบ่
ทุกคน มันยังน้อยอยู่เลยอ่ะมันเป็นแบบน้องป่าแบบเป็นปลานิลลุมันอันนี้เป็นลุมันนะคะตัวใหญ่ๆที่เราเอาเธอก่อนนะ
<laughs> อ่า อ่า ปลานิล ลูกมัน อืม
ตัวใหญ่ก็นี่หลาย เพื่อที่ได้ป่าแต่ละเฮินค่ะอีลาลำบากลำบนมากค่ะเดี๋ยวต้องไปฝึกกับนานๆใหม่ก่อนเนาะจังไหนกะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเดี๋ยวเขาจะปล่อยน้องลง อ่ะอีพอปล่อย อีพอไปไปหน่อยอีพอมานอนหัว ไปแล้วค่ะ